ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เฟื่องนะครับ 97,500 บาท
ไม่มีใครได้
โอ้โห
นะไม่มีใครได้ นี่อย่างน้อยๆก็ได้เอาขึ้นมานะครับทำให้เพื่อนๆได้รู้จัก
ไม่มีใครได้นะครับ ไว้แก้มืออีกรอบครับพี่
ผมบอกถ้าผมให้พระกิ่งธรรมโกษาจารย์ของสังฆราชแปลราคานี้ อายพระใหม่ นะบอกได้คำเดียวอายพระใหม่ ไอ้ผมเนี่ย ต้องบอก